สวัสดีครับวันอยู่กับช่องน้องเบสแล้วกันอีกแล้วนะครับผมไปแอบฟาร์มมาตั้ง สองพันตังเลยนะครับ จริงๆอ่ะมันมีคลิปคลิปหนึ่งเว้ยที่ผมอัดไปตั้งสิบกว่านาทีอ่ะอืมแต่ผมเผลอลงไปลบไฟล์มันก็เลยหายไปนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะทุกคน เออวันนี้เราจะมาเล่นอะไรดีวะเนี่ย ลืมอีกแล้ว เรามาเล่นโหมดปืนใหญ่ดีกว่าอาวุธใหญ่ดีกว่า นะท่านผู้ชม เล่นอาวุธใหญ่รู้สึกว่ามันจะมันกว่าเยอะนะนะ ตึบตึบตึบตีโอ้โหกระเด็นลงไปลงน้ำไปซะตายไปเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นการอัดคลิปทดแทนคลิปนั้นนะครับผมเพราะว่า ผมเผลอไปกดลบเว้ยแม่งโคตรโคตรโคตรบ้าเลยนี่ดูเขาตายไปซะ อืมมาต่อครับผมตรงนี้ โอ้อาวุธเราเล่นระยะอาวุธเราโคตรใกล้เลยอ้าวแต่ก็ฆ่าชนะได้ได้แบบงง อ่าโต อือหืออาวุธเรานี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าเล่นสองวีสองรู้สึกว่ามันจะมันกว่าว่ะ เพราะว่านี้มันแค่หนึ่งหนึ่งไงนี่ไงเห็นไหมโคตรง่ายเลยจบโคตรไว มันต้องแบบนี้สิถึงจะมันกว่าเยอะ มันกว่าเยอะแน่นอนตรงวันนี้ อือเอ้าเฮ้ยมันสลับร่างไม่ให้ skill ต่อยมันโดนนี่หว่า นี่ไงต่อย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 รัวตายเลย มาครับผมต่อ โอ้โห อือหือ โอ้โห จะตาย ไม่ใช่จะตายดิ เลือดเราเต็มแต่เราบอกว่าจะตายเนี่ยนะ โคตรงงอ่ะ นี่ไง เฮ้ย เรามีคน เราเหลือแค่คนเดียวแล้วที่เราสู้อยู่ เฮ้ย ตายเรียบร้อยเลยฮัลโหล แล้วบูมแมลงเนี่ยนะจะชนะสโนว์เฟกอ่ะ เอ้าที่ชนะเฉย พูดปุ๊บมันชนะเลยโคตรงง พอบอกว่าไม่มีทางชนะหรอกก็ไม่ชนะจริงๆ เออ วันนี้อัดนิดเดียวพอเพราะว่าถ้าเราอัดเยอะมันจะแบบ ก็คลิปก็ท่องตูมันอัดเยอะไม่ได้อัดยาวไม่ได้อะ บ่นอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ มาขึ้นมา วัยรุ่น ปึ๊บนี่ตายไปไอ้ตัวนั้น เรียบร้อยหลับเลย มา มานี่ แต่มันดึงเข้ามาไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามัน นี่ไงมันกระโดดเข้ามาก็โดนโต๊ะทับตายไปดิ อืม มา ระเบิดใช่ไหมระเบิดฟ้าถ้ามันไม่ระเบิดฟ้าก็ บอกเลยว่างั้นก็ชนะชิวๆ มั้ง เนี่ยมันมามันมาตอนตายพอดีเลยเว้ย โคตรฮา ถ้าตาไหนเราแพ้เราจะจบคลิปเลยนะ ตานี้เราจะไม่ยอมให้เข้าไปแพ้หรอก ทุกคนคิดว่าเงินผมเยอะหรือยังนะทุกคนนะ ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะทุกคน เพราะว่า เพราะว่า เอ้ย โดนเต็มๆด้วยอ่ะแล้ว โดนกระชากวิญญาณ เฮ้ยแล้วคืออาวุธผมมันมันสามมันไม่มันทำ damage แทบไม่ได้เลยนะ ถ้ามันไม่ skill แดงมา โอ้โห เอาแล้วไง จังหวะนี้พุ่งเข้าไปใส่ ยำกระหม่อมตายหมดเลย เฮ้ย เรียบร้อยตายซะ อันนี้อึ๊บจุ๊บ อือหือ โดน โดนดึงครับผมท่านผู้ชม อึ๊บ อ้าวเฮ้ย โอ้โห เราเกือบแพ้แล้วนะทุกคน แล้วเมื่อกี้นี้มันหยุดคลิปตอน ตอนสามสิบสาม เอ้ย สามนาที สามสิบสามวินาทีพอดีเลย อึ๊บ นี่อะโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ อะ โป๊ะ ทุกคนชอบเกมไหนมากกว่ากัน อึ๊บ นี่โดนไปดิ โอ้ย ผมคนเดียวเนี่ยน่าจะชนะได้เหรอ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอวะทุกคน มันจะเป็นไปได้เหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอวะ เดี๋ยวคนคนเราชนะ เฮ้ย เอาว่ะของเทของจริงอีกแล้ว
Wow.
เอ้ย เดี๋ยวนะ กูพูดตอน เหมือนคลิปสั้นตอนนั้นเลยว่ะ เออ รู้สึกเหมือนคลิปสั้นตอนนั้นเลย มา ถ้าเราแพ้ ถ้าเราแพ้เราจะจบคลิป ถ้าเราแพ้เราจะจบคลิปนะ
หอไหมมีหอนะ
เออ ไม่ต้องมากวนเลยนะ ของน้องผมนะ เออโหเรียบร้อย แพ้ ไปจบคลิปจบ